รายงานต่อนะครับรายงานสดนะครับ พอดีมี พี่คนหนึ่งนะแกบอกว่าแกมาจากข้างหลัง เห็นบอกว่าคนร้าย อ้อมออกไปข้างหลังแล้วมีคนมารับว่างั้นนะ เจ้าหน้าที่ก็เจ้าหน้าที่ก็เดินออกมาแล้วฮะ ฮะมีลุงคนนี้บอกว่า พี่คนนี้ฮะบอกว่าเห็นคนร้ายอ้อมออกไปข้างหลังแล้ว น่าจะออกไปแล้วหรือเปล่าเขาบอก เมื่อกี้เขาบอกผมว่า มีคนมารอรับอยู่ข้างหลังว่างั้นแสดงว่า เตรียมงานกันมาเตรียมแผนกันมาทำร้ายรปภที่นี่เลยว่างั้น คาดการณ์ว่านะครับ ด้านใน เจ้าหน้าที่สงสัยกำลังสืบ ถามสอบถามพยานอยู่นะครับเมื่อกี้